สวัสดีค่ะ มื้อนี้อันพามาเบิ่งอ่าร้านอาหารอยู่ Campione อยู่เนาะอยู่อ่าสวิสกับอิตาลีเนาะค่ะเนาะ อันสำหรับขายเนาะค่ะเนาะสำหรับคนไทยอ่าที่มีแฟนต่างชาติเนาะค่ะอยากได้ร้านอาหารเนาะค่ะเนาะไอ้สำหรับขายอ่าเราสามารถเป็นร้านเปิดเป็นร้านอาหารไทยก็ได้เนาะค่ะเนาะเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเด้ออันนี้เข้าไปมันก็สิร้านอาหารตัวนี้มันสิติดอันนั้นเนาะค่ะพี่น้องอิหยังก็เขาเอิ้นติดอ่าติดทะเลสาบเนาะค่ะเนาะตรงข้ามก็สิเป็นทะเลสาบเนาะค่ะเนาะก็คือว่าอ่า location ดีค่ะพี่น้อง แต่ว่าอิหยังล่ะเขาเอิ้นราคาก็สิแพงแหน่นิดนึงเนาะค่ะเนาะหมายถึงว่าเราเราซื้อแต่เราก็ต้องอ่าจ่ายสำหรับค่าเช่าคือเก่าเนาะค่ะราคาอ่าหนึ่งหนึ่งร้อยหนึ่งร้อยหนึ่งพันอ่า hundred thousand เนาะค่ะเนาะหนึ่งแสนหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเนาะค่ะเนาะอ่าสวิสอ่าสวิสแฟรงก์แล้วก็เราต้องจ่ายค่าเช่าอีกเดือนละสองพันห้าเนาะค่ะเนาะเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องเบิ่งไปนำกันเนาะอันเอามาให้เบิ่งสำหรับอ่าอ่าสาวไทยเนาะค่ะเนาะที่มีแฟนต่างชาติที่อยากอ่ามีร้านอาหารริมทะเลสาบเนาะค่ะเนาะอันก็เลยพามาให้เบิ่งเบิ่งไปนำกันเด้อค่ะพี่น้องไอ้ในในนี่ข้างนอกก็สิมีหม้องนั่งแล้วก็สิเป็นบาร์นำเนาะค่ะเนาะคล้ายๆกับขายเครื่องดื่มอิหยังแบบนี้เนาะค่ะเรียบร้อยแล้วก็สิมีอิหยังก็อ่าเครื่องทำ coffee ขนาดใหญ่นำเนาะค่ะเนาะในบาร์ข้างนอกนี่ก็ใหญ่เนาะค่ะพี่น้องใหญ่ร้านใหญ่อยู่ก็คือว่าอ่าสำหรับผู้ใดที่อยากมีร้านอาหารนะอันน่ะก็โอเคนะคะเนาะอ่าคันผู้ใดมีเงินน่ะนะคะอันพูดถึงว่าคันมีเงินเนาะก็ลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะสาวไทยอ่าที่อยากมีร้านอาหารอยู่ประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะอยู่ Campione เนาะค่ะเนาะแต่ว่าอ่าอ่าอยู่นี่เขาสิใช้กฎหมายอิตาลีเนาะค่ะเนาะกฎหมายอิตาลีแต่ว่าอ่าอยู่ในเขตประเทศสวิตเซอร์แลนด์เนาะค่ะเนาะ Campione เนาะค่ะเนาะติดกับอ่าทะเลสาบอ่าลูกาโนเนาะค่ะพี่น้องติดกับทะเลสาบลูกาโนเดี๋ยวเบิ่งไปนำกันเรื่อยๆเนาะค่ะพี่น้องเห็นบ่อ่านี่ข้างนอกเอ้ยแถวนี้ก็สิมีมีอ่าอิหยังก็หม้องนั่งอิหยังเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ มีหมดซุอย่างนั่นแหละเนาะค่ะเนาะ มีหมดซุอย่างแล้วก็สิมีอ่า อ่า มีครัว มีห้องน้ำเนาะค่ะ แล้วก็สิมีอ่าคล้ายๆกับอ่าตู้เกมหยอดเหรียญนำเนาะค่ะพี่น้อง มีตู้เกมหยอดเหรียญนำสามตู้เนาะค่ะเนาะ คันเราบ่อยากได้เราก็เอาออกก็ได้เนาะค่ะตู้เกมหยอดเหรียญ เพราะว่าเขา take อ่าเขาเอาเปอร์เซ็นต์เนาะค่ะเนาะตู้เกมหยอดเหรียญ บัดทีนี้ข้างในครัวก็สิเป็นคล้ายๆกับแบบว่า เขาบ่ให้ใช้แก๊สเนาะค่ะต้องใช้ electricity เนาะค่ะเนาะอ่าใช้ไฟฟ้าเนาะค่ะพี่น้องเนาะเราก็นั่นแหละ พี่น้องก็คันไผคิดว่าอยากได้เนาะค่ะอยากก็ไปเบิ่งเด้อค่ะเด้อพี่น้อง